บ่อยๆ นางดีใจดีใจเมื่อวานนางบอกว่าฉันจะไปทำงาน มีที่ไหนคนอยากจะไปทำงาน happy ขนาดนั้น <laughs> มีแต่นางนั่นแหละค่ะ บ้าทำงานเหมือนพี่พิมพ์นั่นแหละค่ะ นาง happy กับการทำงานในวันหยุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะไม่ต้องเสียภาษี แล้วก็จะได้ค่าแรงถึง2เท่าในวันหยุดนะคะ เพราะว่าเขามีกรมแรงงานคอยดูแล กรมแรงงานที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ไม่เหมือนกัน ระบบการทำงานของเขาจะไม่เหมือนกัน อย่างเมืองไทย ระบบการทำงานของกรมแรงงานบ้านเราจะจัดหางาน แต่ว่าเราเป็นคนงานต้องวิ่งไปหากรมแรงงาน แต่ที่นี่ กรมแรงงานของเยอรมันจะคุ้มครองคนที่ทำงาน ด้วยการที่เขากินเงินเดือนจากเรานะคะ กินเงินจากเราเป็นรายเดือน กินเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะ เขาก็จะพาเราประท้วงเพื่อเรียกเงินเดือนให้ขึ้นสูง ดูแลสวัสดิการ เราจะต้องมีสวัสดิการที่ดีนี่นี่นั่นนู่น เขาจะเรียกร้องให้เราเองนะคะ เขาเรียกร้องให้เรา ถึงเวลาเขาบอกว่าเราต้องหยุดงาน เราก็ต้องหยุดไปประท้วงนะคะ ไปรวมตัวกันไปลงรายชื่อกัน นั่นคือการประท้วงของในเยอรมัน เขาจะมีระบบการแล้วก็จะเป็นกรมแรงงานที่เดินเรื่องให้ทุกอย่างนะคะ เมื่อได้ เป็นผู้ต่อรองให้เรา แล้วก็เมื่อได้อะไรที่ เป็นผลประโยชน์กับเรา แล้วก็ของกรมแรงงานด้วย เขาก็จะโอเคนะคะเขาถามเราโอเคไหมเราโอเค เขาก็โอเคนะคะ เขาจะต่อรองกับรัฐบาลกับเจ้านายกับทุกบริษัทให้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกๆปีในเยอรมันจะมีการประท้วงแทบทุกอาชีพ แม้แต่สนามบินหรือพนักงานใน แม้แต่พนักงานขับเครื่องบินนะคะ นั่นคือกรมแรงงานเขาพา ให้ทำนะคะ <laughs> ไม่ใช่บ้านเรานะ บ้านเรานี่ เราจะเสียผลประโยชน์อะไรก็ไม่ค่อยได้ กว่าจะเรียกร้องสิทธิ์ได้ยากเย็นนะคะ เราต้องไปติดต่อเองหาเอง สวัสดีค่ะ คุณวิทูล สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีแม่ออนจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ ผัด ฟักทองไทยนะคะ ฟักทองที่น้องเขาเอาพันธุ์มาจากไทยเอามาปลูกเอง เราก็ผัดใส่ เห็ดค่ะ เห็ดผึ้งหวานเมื่อวานนี้แหละค่ะ อร่อยมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจค่ะ มาจ้ามาจ้า ยังมีของหวานอีกนะเป็นบวชฟักทอง <laughs> กินในหน้าเป็นฟักทองไปเลยถ้าพี่พิมพ์รู้ว่าน้องจะเอาฟักทองมาให้นะคะพี่พิมพ์จะไม่กินฟักทองของเยอรมันเลยเพราะว่า พี่พิมพ์ไม่รู้ว่าเขาปลูก ติดพอเห็นไปทีไรเห็นตะไบทำไมเห็นลูกจริงๆอะลูกมันอยู่ข้างในค่ะโอ้ลูกใหญ่มากลูกขนาดเนี้ยที่พี่พิมพ์เอาลงไลฟ์ให้ดูอะเนื้อแน่นมากเลยแล้วก็อันนี้หั่นมายังไม่ถึงครึ่งลูกเลยนะ ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยทำกินไปแล้ว2รอบ ใส่กับกะทินะคะเป็น บวชฟักทองไปเมื่อวานนี้รอบหนึ่งแล้ววันนี้ใส่เพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาใส่ผัดอีกจ้ะโอ้เลยยังอยู่อีกครึ่งเกือบ ก็ครึ่งลูกกว่าๆนะคะยังอยู่ในตู้เย็นนะคะเรียกว่ากินไม่ทัน <laughs> แค่กระต้อยเดียวแต่ว่าเนื้อแน่นมากเลยเนื้อหนาด้วยนะคะไม่เหมือนฟักทองเยอรมันฟักทองเยอรมันเนื้อบาง แล้วก็ ไม่บางครั้งไม่ค่อยมันบางครั้งมันจริงๆก็จะหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้กำลังดีไม่หวานมากแล้วก็มันๆดีด้วยอร่อยค่ะอร่อย ฟินมากๆเลยค่ะ นานๆได้กินฟักทองไทย <laughs> เดี๋ยวพี่พิมพ์ดูเวลาก่อนนะคะ อีก7 นาทีอีก7 นาทีจ้ะ แป๊บเดียวจะครบชั่วโมงแล้ว